ข้อ 4 มีรูปสามเหลี่ยมมาให้ระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมตามลักษณะของด้าน รูปสามเหลี่ยมมีด้าน 1 2 3 มีด้าน 3 ด้าน มีสัญลักษณ์กำกับด้าน 1 ขีด 1 ขีด 1 ขีด แสดงว่าด้านทั้ง 3 ด้าน ยาวเท่ากัน สัญลักษณ์ที่เราเห็นจะ บอก ความยาวของด้าน ถ้ามีสัญลักษณ์เดียวกันก็แสดงว่า ยาวเท่ากัน รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้ง 3 ด้านยาวเท่ากัน เราเรียกว่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ข้อ 4 ตอบ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ